เรื่องเกี่ยวกับพระบรมสารีริกธาตุว่ามันเป็นยังไงมายังไงกันแน่นะฮะ
อืม
รบกวนพระอาจารย์ทองดีช่วยอธิบายให้ลูกหลานได้ฟังเอาไว้
พระธาตุนี่นะเรียกว่า จริงๆมันแบ่งเป็นของพุทธเจ้า พระอรหันตเจ้า ถ้าเราเรียก พระบรมสารีริกธาตุหมายถึงพระธาตุของพุทธเจ้า ถ้าเรียกเป็นพระธาตุคือเรียกกลางๆว่าอันนี้คือ พระธาตุของพุทธเจ้าหรือพระอรหันตเจ้าเราเรียกพระธาตุแต่ถ้าเรารู้อันไหนเป็น พระอรหันตธาตุแล้วก็พระอรหันตเจ้าเราก็เรียกว่าพระอรหันตธาตุ พระธาตุนี้เกิดจาก คน ที่บำเพ็ญเพียร จนหมดกิเลสแล้ว จิตจะมีพลังมหาศาลจะไปฟอกทำปฏิกิริยากับเนื้อหนัง ตับไตไส้พุงเลือดน้ำเหลืองและกระดูก เวลาจิตออกจากร่างคือตาย เอาร่างนี้ไปเผาจะเป็นเม็ดๆถ้าสำเร็จสูงหมดจด เลือดน้ำเหลืองเนื้อเหล่านี้ก็จะเป็นเม็ดพวกนี้ลอยน้ำได้ อีกส่วนคือกระดูก กระดูกจะไม่ลอยน้ำสำเร็จนี่สำเร็จที่กระดูกก่อน เพราะฉะนั้น สูงหรือไม่สูงก็ตาม ถ้าสำเร็จปุ๊บ ก็ไปนิพพานเลยเอาร่างไปเผาจะไม่เป็น เอาไว้สักพักหนึ่งถึงจะเป็นพระธาตุ ไม่ว่าไม่ว่าพระอรหันตเจ้าองค์ไหนก็เหมือนกันหมด
สักพักหนึ่งนี่หมายความว่านานแค่ไหนครับ
เออแล้วแต่กรรมบางคนก็บางองค์ก็ปีสองปี แบบเนี้ยแต่ค่อยๆกลาย
ค่อยๆกลาย
ค่อยๆกลาย
ผมเคยเห็นที่วัดป่าสุทธาวาสตอนสมัยแรกๆเป็นกระดูกหลวงปู่มั่นนะฮะ
นะฮะ
แล้วหลังจากนั้นก็เป็นคริสตัลค่อยๆลามเข้ามาเข้ามาเข้ามาหลายปีนะครับกว่าจะหมดองค์
ครับ ครับ
หลายปี
นั่นคือท่านสำเร็จแล้ว ท่านก็นิพพานเลย เพราะฉะนั้นตอนเผาก็เหมือนกระดูกคนธรรมดาเหมือนกันแต่เอาไว้พักหนึ่งจะเป็นอย่างนี้ใช่
เรื่องพระธาตุต่างๆเนี่ยมายังไงเสด็จยังไงนะครับแล้วก็มีอะไรน่าสนใจที่พวกเราควรจะรู้บ้างไหมครับ
อ๋อ การ จะมาการมาท่านโดยมากก็ มองไม่เห็นนะ ท่านก็มา แต่จะรู้ว่าองค์ไหน เป็นพระ เม็ดไหนเป็นพระธาตุพุทธเจ้าพระอรหันตเจ้าก็ต้องนั่งฝึก ต้องนั่งสมาธิถึงเห็นถึงจะรู้ แต่ว่าชำนาญคือ อย่างผมก็ถือว่าดูมาสามสิบกว่าปี ก็พอดูออกว่าอันไหนคือพระบรมอันไหนคือพระอรหันตเจ้า แต่คนไม่เคยเห็นเลยไม่เคยดูเลยก็คงไม่รู้นะลำบากอันนี้ ลำบาก
ก็พวกเราก็รู้สึกดีใจได้มามีโอกาสนะครับสร้างบุญกุศลครั้งนี้นะฮะก็ขอขอบคุณคุณอาทองดีนะฮะ